สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะมาปลูกต้นโกสนกันนะคะ ปักชำกิ่งนะคะ อันนี้กิ่งที่เราเลือกมานะคะ ตัดให้เฉียงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหลือไปไว้ประมาณนี้นะคะ ไว้ปักชำนะคะ แล้วก็เตรียมดินค่ะ ใส่กระถางนะคะ แล้วก็ดินรดน้ำด้วยนะคะ พอให้น้ำไหลผ่านได้ค่ะ เตรียมกิ่งแล้วเราก็ปักเลยค่ะ ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ อันนี้คือกิ่งเราเตรียมมาแล้วนะคะ ต้นโกสนเป็นต้นไม้ประดับ แต่ละบ้านนะคะ ที่เขานิยมกัน ปักเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เอาไปวางไว้ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์นะคะ เขาจะออกราก แต่ถ้าว่าช่วงที่เขายังไม่ออกรากมีใบร่วงหรือว่าใบเหี่ยวก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปดึงเขาออก จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่ปลูกไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เขาจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ใบเขาร่วง แต่ไม่ต้องไปดึงออกนะคะ ยอดเขากำลังขึ้นค่ะ แล้วก็เขาก็จะตกอยู่อย่างนี้ แต่พอเขาขึ้นตรง เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นตรงอย่างนี้นะคะ ถ้ามีใบแล้วเขาจะขึ้นตรงอย่างนี้ค่ะ แรกๆเขาก็จะโค้งหล่นมาอย่างนี้นะคะ การปักชำต้นโกสนก็มีประมาณเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ